มาถึงถามโชว์สุดท้ายของเราในวันนี้บ้าง
ครับ
พี่ต๋องเตรียมความพิเศษอะไรมาฝากคุณผู้ชมคะ
อ๋อวันนี้ก็จะมีน้องน้องนัท
ค่ะ
ครับผม
หน่วยก้านเขาไม่เร็วเมื่อกี้ลองซ้อมๆดูแล้ว
ค่ะ
อือฮึและเลือกเพลงอะไรครับ
ค่ะ อันนี้จะเพลงอะไรคะ
โคปาคัมบาน่า
อ
โอ้อันนี้มี่
<laughs>
า
เต้นแน่นอน
ออกแนวลาตินออกแนวลาติน
ครับผม
ค่ะ
ออกแนวลาติน
นะครับผมพร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษนะครับนั่นคือคุณ Nat AF หรือว่า Nat ศักดาทรนั่นเองถ้าพร้อมแล้วยกเวทีด้านนู้นให้กับ
ครับ
Copacabana ครับ
Her name was Lola, she was a showgirl with yellow feathers in her hair and a dress cut down to there. She would merengue and do the cha-cha. And while she tried to be a star, Tony always tended bar across a crowded floor. They worked from 8 till 4. They were young and they had each other. Who could ask for more at the Copa, Copacabana? The hottest spot north of Havana. At the Copa, Copacabana. Music and passion were always the fashion at the Copa. She lost her love. Her name was She was a showgirl, but that was 30 years ago when they used to have a show. Now it's a disco, but not for Lola. Still in the dress she used to wear, faded feathers in her hair. She sits there so refined and drinks herself half blind. She lost her youth and she lost her Tony. Now she's lost her mind at the Copa, Copacabana, the hottest spot north of Havana. At the Copa, Copacabana, music and passion were always the fashion at the Copa. Don't fall in love. Don't fall in love.
เชิญค่ะเชิญด้านล่างเลยค่ะ
สุดยอดมากๆเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญข้างหน้าเลยครับ
เชิญพี่ต่องได้ค่ะ
ครับ ครับ
โอ้โห
โอ
ต้องบอกว่าเป็นแบบมือแซกระดับโลกบอกแบบนี้เลยก็ว่าได้นะครับต้อง
้
ไม่
ถามน้องสองคนครับรู้สึกไงได้ที่มาร่วมงานกับ
ค่ะ
ทางพี่เขาเนี่ย
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับเป็นเกียรติมากครับ
ค่ะ
อือหือ
ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้ร่วมงานกับคนดนตรีคุณภาพคนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ผมกันละครับ
อ๋อ
ครับประทับใจมากครับเพราะว่าปกติก็เคยได้ติดตามผลงานนะครับแล้วก็
ค่ะ
วันนี้ได้มีโอกาสมาร้องเพลงแล้วก็มีดนตรีที่ไพเราะเพราะพริ้งขนาดนี้ก็ประทับใจมากๆครับผม
โอ
ค่ะพี่ต๋องล่ะคะเป็นยังไงบ้างร่วมงานกับน้องสองคน
้ครับ ครับก็วันนี้สนุกนะฮะสนุกมากก็ถือว่า แซกตัวนี้นี่ไม่ได้เป่านานแล้วนะฮะก็เป่าในส่วนมากก็จะเป่าใน
อืม
สตูดิโอบ้างอะไรบ้างแต่ในนั้นวันนี้ก็ต้องมาฟิตฟิตหน่อยนะตามเขาแข็งแรงกันนะแข็งแรงกัน
ค่ะ อ๋อ <laughs>
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับอ้าวแขกของแขกก่อนดีกว่านะครับน้องๆทั้งสองคนนะครับน้องกันนะครับแล้วก็น้องนัทเรามีดอกไม้สวยๆจาก
ค่ะ
Miss Lily Flower นะครับมอบแทนคำขอบคุณครับ
ค่ะ
นะครับอ่ะน้องนัทนะ
ขอบคุณ
ขออนุญาต
ครับ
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 ค่ะโทษ
ครับ
ครับ
นะคะไม่ค่ะ
และส่วนแขกรับเชิญคนพิเศษนะครับขออนุญาตมอบของที่ระลึกจากทางรายการครับอันนี้มอบให้พี่ต๋องนะคร
ค่ะ โอ้
โอ้มี
ใช่ไหมั
บ
รูปด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
คะอ๋อ
ขอบคุณครับ
มากครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณครั
ค่ะ
ับทิ้งท้ายรายการนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากจะมาสัมผัสกับศิลปินที่คุณชื่นชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของนักดนตรีศิลปินนักร้องดารานะครับเขียนบอกกับเรามา
บ
Star Stage เปิดโอกาสให้นี้นะครับขอบคุณชุดพิธีกรจาก Just p o w กับ Lipsy ด้วยนะครับลาไปก่อนแล้วอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่นะครับวันอาทิตย์บ่ายโมงตรงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ